갑자기 내 게 나타 나 준 너
สวัสดีค่ะสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจ
난 아 무 말도 할 수 가 없었 지.
ญี่ปุ่นป๊ะล่ะ สำหรับวันนี้นะคะ Ep.2 ของเราแล้วก็ยังคงอยู่กันที่ตัวอักษรฮิรางานะเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ครูจะมาสอนทั้งหมด สิบห้า ตัวนะคะ ต่อจากคราวที่แล้ว ส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นติดตามกันเลยค่ะ ตัวแรกที่เราจะเรียนกันวันนี้นะคะ คือ สะ สะ สะมีเส้นทั้งหมดสามเส้นนะคะ เอ่อ เรียงตามนี้นะ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง เส้นที่สาม อีกรอบหนึ่งนะคะ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง เส้นที่สาม นักเรียนลองสังเกตตรงนี้นะ ตรงนี้จะเป็นตะขอนิดนึงนะคะ แล้วก็ เอ่อตรงปลายฝั่งนี้เขาก็จะแบบปัดพลิ้วนิดนึงนะคะนักเรียน โอเค ครูจะเสียงง่วงนิดนึงนะ เมื่อคืนนอนดึกมากอะนักเรียน เรานักเรียนเป็นยังไงบ้างอะคะ ได้ฝึกหัดคัดฮิรางานะสิบตัวแรกมาหรือยังอะ เออ อย่าลืมคัดด้วยนะเนี่ย นอนดึกมาก ต้องการนักเรียนที่ขยันขันแข็งจะได้มีกำลังใจนะคะ โอเค รอบสุดท้ายของตัวสะนะคะ สะ เส้นที่หนึ่ง สอง สามนะคะ โอเค มีใครไม่ทันบ้าง มีใครไม่ทันบ้าง ถ้าไม่ทันย้อนคลิปดูนะ ต่อไป ตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้ ชิ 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 ก็ถ้าเทียบกับภาษาไทยก็ชอช้างสระอิเลยนะนักเรียน เอ่อ ชี้เขียนง่ายๆ ลากลงมาโค้งนิดนึง เสร็จแล้ว โอเค อีกรอบหนึ่งนะคะ ชิ ชิ โอเค รอบสุดท้าย ชิ ชิ โอเค ตัวต่อไป ตัวซุ ตัวซุ ซุตัวนี้ก็ออกเสียง เอ่อ ประมาณซอโซ่สระอุ หรือว่า เอ่อ บางครั้งก็จะเป็นเสียงสุได้เหมือนกันนะคะ ก็สอเสือสระอุก็ได้ ซอโซ่สระอุก็ได้ เพราะว่าคือเสียงภาษาญี่ปุ่นกับเสียงภาษาไทยอ่ะ มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันไม่ได้เหมือนกันเป๊ะๆอยู่แล้วเนาะ ก็นักเรียนก็จำไปแบบนี้ว่าตัวเนี้ยคือตัวซุอย่างนี้ก็ได้นะคะ ซุมีทั้งหมดสองเส้นนะ เส้นที่หนึ่ง อุ๊ปส์ เส้นที่หนึ่งเส้นที่สอง ชุ ชุ ตรงปลายของเส้นที่สองนะคะ จะสะบัดนิดนึงนะคะ สะบัดแปรงนิดนึง โอเค แล้วก็ตัวต่อไป อ่ะ อีกสองรอบ เห็นไหมนักเรียนครูง่วงจริงๆนะเนี่ย แต่อยากแบบสอนให้จบฮิรางานะเร็วๆไง เออ ก็เลยอยากจะมาแบบว่าทำคลิปให้ให้ทุกคนได้ดูกันอะไรอย่างเงี้ย เออ ดังนั้นน่ะ นักเรียนตั้งใจเรียนหน่อยนะคะ โอเค ตัวซูรอบที่สองนะคะ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง โอเคนะ รอบสุดท้าย หนึ่ง สอง โอเค ต่อไป ตัวต่อไป ตัวนี้ เซ เซ ก็เสียงภาษาไทยก็ประมาณสอเสือสระเอะเนาะ เซ เซ หรือว่าซอโซสระเอะก็ได้เหมือนกัน เซ มีสามเส้นนะคะ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง เส้นที่สาม ตัวนี้ตรงนี้เขาก็จะแบบมี มีตะขอนิดนึงนะคะนักเรียน ต่อ อีกรอบหนึ่งนะ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง เส้นที่สาม อ่า สุดท้าย เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง เส้นที่สาม ตัวนี้อ่านว่า เซ โอเค ตัวต่อไป โซนะคะ โซ หนึ่ง นับหนึ่งตัวเดียวนะ แต่เขียนเยอะนิดนึง เพราะว่าเขาเป็นเส้นเดียวกัน แต่เขาแค่เป็นเส้นหยึกยือนะคะ นักเรียน โซ อีกรอบนึงนะ โซ รอบสุดท้าย โซ โซ โอเค เริ่มวรรคใหม่แล้วนะคะ นักเรียน เมื่อกี้อ่านทวนให้อีกรอบหนึ่ง เผื่อ เผื่อใครลืม ตัวแรกที่เราเรียนกันนะคะ ของวันนี้ สะ ตัวต่อไป ชิ ตัวต่อไป ซุ ตัวต่อไป เจ ตัวต่อไป โจ อ่า ทวนอีกรอบหนึ่งไวๆ สะ ชิ ซุ เจ โจ โอเคไหมคะ ต่อไป วรรคตะนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้เอ่อเรียกว่า ตะนะคะ หรือจะออกเสียงเป็นทะก็ได้ มีทั้งหมดสี่เส้น สี่เส้นก็ไม่ยาก เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง เส้นที่สาม เส้นที่สี่ ตัวนี้น่านักเรียนจำตัวโคะคราวที่แล้วได้อะตัวนี้ก็คือตัวโคะนั่นแหละ อืม คือเขียนเหมือนกัน แล้วก็มารวมกับ มารวมกับตัวฝั่งนี้เนาะ มารวมกับตัวฝั่งนี้ กลายเป็นตัวใหม่ที่เรียกว่าตัวทะ หรือว่าตัวตะนั่นเองนะคะ เอาใหม่นะ ทะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ทะ รอบหนึ่งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ทะ โอเค ตัวต่อไป ตัวจิ จิ เมื่อกี้วรรคที่แล้วมันจะมีตัวชิใช่ไหมคะนักเรียน ตัวนี้ออกเสียงคล้ายกัน แต่ว่าต่างกันนิดนึงตรงที่เสียงของตัวชิมันจะสั้นกว่า แล้วก็เสียงจะลอดฟันบนกับฟันล่างจะลอดช่องตรงนี้ออกมานักเรียน ก็จะเป็นเสียงชิ ชิแบบนี้นะคะ ชิมีอสองเส้นนะ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง คล้ายๆเลขห้า คล้ายๆเลขห้า แต่ว่านี่นะมันจะเป็นเส้นที่หนึ่ง คล้ายๆเลขห้า แต่เส้นจะเกินขึ้นมานิดหนึ่ง อ่า ตัวชิ ชิ อย่าลืมเสียงเขาด้วยนะ สุดท้าย หนึ่ง สอง ชิ โอเค ตัวต่อไป ตัวนี้ จึ จึ วรรคที่แล้วเรามีเสียงซุใช่ไหมคะ เสียงซุ ซุที่เขียนแบบนี้ แต่ตัวนี้จะเป็นเสียงจึ จึ ก็ถ้าเทียบเคียงภาษาไทยประมาณซอโซ่สระอึหรือว่าเอ่อเอ่อทอทหารรอเรือสระอึอย่างเงี้ยนักเรียน จึ ตัวนี้เขียนง่ายนะคะ เป็นตะขอโค้งๆแบบนี้ ชึบ จึ จึ เอาใหม่นะ จึ จึ รอบสุดท้าย จึ จึ โอเค ไปต่อนะคะ ตัวนี้ตัวเท เท หรือว่าเตะนะคะ ก็มีเส้นเดียวเหมือนกัน หน้าตาคล้ายๆตัว Z ในภาษาอังกฤษเนาะ ตัวนี้เท หนึ่งเส้นนะคะ ลากแบบนี้นะ เท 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 โอเค รอบที่สอง เท เท รอบที่สามนะคะ เท เท นักเรียนลายมือยังไม่สวยไม่ต้องกังวลนะ เดี๋ยวเราคัดไปเรื่อยๆมันก็จะดีขึ้นเองนะ เผลอๆก็ลายมือสวยกว่าครู <laughs> ตัวต่อไปตัวโทนะคะ โท หรือว่าโตะก็ได้นะคะ ก็เสียงประมาณทอทหารสระโอ หรือว่าตอเต่าสระโอนั่นเองนะคะ มีทั้งหมดสองเส้น อ่า เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง โท เอาใหม่นะ หนึ่ง สอง โท รอบสุดท้ายนะคะ หนึ่ง สอง โท โอเค ตัวต่อไป ตัวที่สิบเอ็ดของวันนี้แล้วนะ เราไปกันแบบรวดเร็วมากๆ เพราะว่าอยากจะให้นักเรียนอ่ะจบ ในส่วนของตัวอักษรฮิรางานะเร็วๆ แล้วเราจะได้ไปต่อกันนะคะ ก็เรื่องราวความน่าสนุกความตื่นเต้นรออยู่ข้างหน้านะนักเรียน นักเรียนต้องฝึกคัดฮิรางานะให้ได้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปสนุกกันในคลาสต่อๆไปนะ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งท้อนะคะ อย่าเพิ่งท้อนะคะโอเค ตัวที่สิบเอ็ดของวันนี้ ขึ้นวรรคใหม่แล้ว ตัวนี้จะเป็นตัวนะ นะ ก็นอหนูสระอะเลยนะคะ ถ้าเทียบเสียงภาษาไทยเนาะ นะ ตัวนี้มีทั้งหมดสี่เส้น หน้าตาดูยุ่งยากนิดนึง เดี๋ยวนักเรียนค่อยๆดูนะคะ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง เส้นที่สาม เส้นที่สี่ แบบนี้นะ ตัวนี้นักเรียนพยายามเขียนตามลำดับของเขาด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเอ่อลำดับเส้นผิดเนี่ย หน้าตามันจะออกมาเพี้ยนๆนะ โอเค อีกรอบหนึ่งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะ นะ รอบสุดท้าย รอบสุดท้ายใครยังตามไม่ทัน อ่ะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่ง ดินสอพร้อม กระดาษพร้อม โอเค รอบสุดท้ายนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะ โอเค ตัวต่อไป ตัวต่อไป นิ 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 นี้มีทั้งหมดสามเส้นนะคะ อ่ะ ให้เสียงภาษาไทยก่อน เสียงภาษาไทยก็คือนอหนูสระอินั่นเองนะคะ นอหนูสระอินินะคะ ตัวนี้มีสามเส้น ลำดับเส้นเป็นดังนี้ หนึ่ง สอง สาม นักเรียนเห็นไหมคะว่าตรงนี้จะมีตะขอนิดนึง ตัวนี้ก็คือเจ้าตัวโค้บเหมือนเดิม หน้าตาคล้ายๆตัวโค้บเหมือนเดิมเนาะ โอเค อีกรอบหนึ่งนะคะ นิ หนึ่ง สอง สาม นิ นิ รอบสุดท้าย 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 นินะคะ หนึ่ง สอง อุ๊ ขอโทษนักเรียนเส้นเบี้ยวนิดนึง สาม สี่ นินะคะ โอเค ตัวต่อไป ตัว นุ นุ เอ่อ เสียงภาษาไทยก็นอหนูสระอุนั่นเองนะคะ นุ มีทั้งหมดสองเส้น แล้วจะดูยุ่งยากนิดนึง เพราะว่าเส้นโค้งมันเยอะนะคะ อ่า เดี๋ยวครูจะวาดให้ดูนะคะ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง โอเค นักเรียนเห็นไหม ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้เขาก็จะแบบ มี มี มีช่องกลมๆอยู่ตรงนี้ อันนี้เรียกว่าตัวนุนะคะ เอาไหมนะ อ่า หนึ่ง สอง นุ รอบสุดท้าย ตัวนี้จะวาดให้ช้าๆนิดนึงนะ เส้นโค้งเขาเยอะเดี๋ยวแหกโค้งนะคะ หนึ่ง อุ๊ปส์ หนึ่ง สอง นุ โอเค ตัวต่อไป ตัวต่อไปตัวนี้ เนะนะคะ ตัวนี้เนะนะคะ เนะมีสองเส้น เส้นแรกลากตรงมางี้ เส้นที่สอง ชิบ อ่า เนะนะคะ ตัวนี้ ตัวต่อไป อ่ะ ไม่ใช่ตัวต่อไป ตัวเนะเหมือนเดิม เนะเหมือนเดิมรอบต่อไปนะคะ หนึ่ง สอง โอเค เนะนะคะ รอบสุดท้าย หนึ่ง สอง เนะ โอเค ตัวต่อไป ตัวสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ ตัวสุดท้ายของวันนี้แล้ว ซึ่งนั่นก็คือ เวอร์มากจริงๆนะคะ ตัว โนะนั่นเองนะคะ โนะ ลากเส้นเดียว ยาวเลย โนะ โนะนะคะ อีกรอบนึงนะ โนะ โนะ โอเค รอบสุดท้ายของตัวสุดท้ายของวันนี้ <laughs> โนะนะคะ อุ๊บ อ่ะ ให้แถมอีกรอบนึง เมื่อกี้เส้นสั้นไปนิดนึง โนะ โนะ โอเค เย้ วันนี้สาม อ่ะ วันนี้สิบห้าตัวนะคะ เอ๊ะ ตอนแรกครูบอกว่าจะสอนกี่ตัวนะ จะสอนสิบห้าหรือสอนยี่สิบ สอนสิบห้าเนาะ อืม พูดไปเองเราก็ลืมเองนะเนี่ย โอเค วันนี้เอาแค่นี้ก่อน แล้ว <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวกลับ เดี๋ยวกลับมาดูตั้งแต่ตัวแรกที่เราสอนไปวันนี้นะคะ ตัวแรกนะคะ ตัวแรกของวันนี้ เอาละนะ เดี๋ยวลบตัวนกก่อน เดี๋ยวเราจะงงนะคะ อ่ะ เอานะ ซะ ชิ ซุ เซ โซ ทะ จิ ทึ เท โท นะ นิ นุ เน โน เย้ ปรบมือให้ตัวเอง นักเรียนอย่าลืมกลับไปฝึกคัดนะคะ แล้วอพอเราจำได้เนี่ย เราก็จะได้สนุกกับมันมากขึ้นเนาะ แล้วก็เดี๋ยวคลาสต่อไปเราจะไปต่อกันที่เรื่องตัวอักษรฮิรางานะเหมือนเดิม แต่ว่าจะเป็นคลาสสุดท้ายแล้วนะคะ ก็ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยแล้วกันนะคะ เผื่อว่าเพื่อนๆคนอื่นนะคะ ที่เขาสนใจอยากจะเรียนภาษาญี่ปุ่นด้วยเหมือนกันเนี่ย จะได้เข้ามาดูนะคะ โอเค ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับตัวอักษรฮิรางานะวันนี้ที่เราเรียนกันไปทั้งหมด สิบห้า ตัวอักษรนะคะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน เริ่มพอที่จะคัดคล่องมือขึ้นหรือยังคะ ก็ยังไงฝากทุกคนเป็นการบ้านนะคะ เรียนเสร็จแล้วอย่าลืมฝึกคัดมาด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปต่อคลาสต่อไปใน อี พี หน้านะคะสำหรับ อี พี นี้ บาย